นายจันสอนหัวหน้าโจรป่าโป่งแดงมีวิชาคงกระพันคบพวกจากเมืองกำแพงออกปล้นเรือเหนือใต้กินเหล้าเมาทุกวันบ่อยครั้งฟันแทงกันเล่นแต่ไม่เป็นอะไรมากเพราะมีวิชาจนเป็นที่อือฉาวและเลื่องลือไปทั่วนายจันสอนวางแผนปล้นบ้านขุนศรีวิชัยที่รั้วใหญ่ชวนพวกพร้อมอาวุธขึ้นช้างมุ่งหน้าสู่สุพรรณบุรีใกล้สุพรรณนายจันสอนกับพวกหยุดทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกเหล้าให้ดื่มเพิ่มความฮึกเหิมก่อนออกปล้นพวกจันสอนคาดประเจียกถืออาวุธครบมือบุกบ้านรั้วใหญ่ใช้ขวานจามประตูยิงปืนเสียงปึ้งปั้งเข้าปล้น ชาวบ้านตกใจแตกตื่นพวกโจรพยายามจับคนจุดไฟโพงลงไปทั่วเพื่อเพิ่มความน่ากลัวขุนศรีวิชัยขุนช้างและนางเทพทองตกใจรีบหนีเอาตัวรอดชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนีอลหม่านจนเกิดความวุ่นวายไม่เว้นแต่ไอ้เจ๊กวยที่วิ่งหนีจนกางเกงหลุดลงน้ำเมื่อโจรจับตัวเทพทองกับขุนช้างได้ก็ข่มขู่และทรมานให้บอกที่ซ่อนทรัพย์ขุนช้างกลัวจึงยอมบอกอยู่ในกำปั้นพวกโจรก็ขนเอาไป ขุนศรีวิชัยรวบรวมชาวบ้านราวสองร้อยคนเตรียมอาวุธดักซุ่มสกัดโจรขากลับแสดงความไม่ยอมแพ้ของชาวบ้านนายจันสอนกับพวกโจรพาปล้นทรัพย์พร้อมจับกุมขุนช้างและนางเทพทองผูกคอหลบหนีแต่ขุนศรีวิชัยกับชาวบ้านได้ดักรอไว้กลางป่า เมื่อทั้งสองฝ่ายปะทะกันการรบพุ่งดุเดือดฝ่ายโจรแม้โดนล้อมและฟันแทงก็ยังไม่เป็นอะไรเพราะมีของดีทำให้ชาวบ้านเริ่มหวั่นเกรง ขุนศรีวิชัยต่อสู้กับจันสอนอย่างกล้าหาญจนล้มกลิ้งลงพื้นแต่สุดท้ายถูกโจรล้อมจับและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิต โจรจึงสามารถหลบหนีรอดไปพร้อมกับทรัพย์สินขณะที่ชาวบ้านที่เหลือก็แตกกระเจิงด้วยความกลัว รุ่งเช้าหลังจากขุนศรีวิชัยถูกฆ่าตายโดยโจรนางเทพทองและขุนช้างพร้อมญาติญาติออกมาตามหาศพในป่าจนพบศพของขุนศรีวิชัยอยู่กลางป่า เทพทองคร่ำครวญร้องไห้ถึงการตายโหงของสามีขุนช้างกอดศพพ่อร่ำไห้เศร้าใจที่กลายเป็นเด็กกำพร้าเพราะพ่อถูกฆ่าอย่างโหดร้าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าบ่าวไพร่ของขุนศรีวิชัยเมื่อรู้ข่าวการตายของนายก็วิ่งกูกันมาด้วยความตกใจและโศกเศร้าร่ำไห้คร่ำครวญในป่าหลังจากช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าบ่าวไพร่ก็ช่วยกันหามศพของขุนศรีวิชัยไป